ตำแหน่งนักทันทวิทยาชำนาญการพิเศษ
ถวายวราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ โอกาสครั้งนี้นะครับ ครับประธานในพิธีมาถึงจากนี้ไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้
ดิฉันในนามของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ราชูปถัมภกสภากาชาดไทยสามารถ เพื่อให้พสกนิกรของพระองค์ท่าน
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เรา หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและ
ว่านะครับไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะครับ
มีลูกหลาน อยากให้เก่งแบบนี้พาเขาเข้ามา
ต่อไปก่อนต่อไป